สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ พี่ๆ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ขุดหลุมเหรอคะลูก โอ้ยโบก็แดงสร้อยคอก็แดงค่ะงานนี้ วันนี้พาสองพ่อลูกนะคะเขาเดินเล่นหน้าบริเวณหน้าบ้านค่ะ ออกกำลังกายให้เขาหา หญ้าหาอะไรกินเอา งอแงแล้ว <laughs> ไม่ไปไหนแล้ว โอ้ยนอดูท่ากินค่ะพี่ๆ ได้ออกมาเล่นกับพ่อจ๋าทั้งทีก็นอนไปเลยสิขา โอ้ขาข้างหนึ่งตกหลุม เอ้ยตุยนุ้ยนะตุยนุ้ย เอาอะไรลูก ไปหนูพ่อแสนเขาจะไปแล้วนะ ตุยนุ้ย โอ้ยพ่อแสนไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ พอรู้ว่าพ่อจะไปก็ต้องหันกลับไปเลยค่ะ หนูต้องได้เดินข้างหน้าพ่อนะคะ เดินข้างหลังนี่จะไม่ยอมค่ะ ไปแล้วนะไปแล้วนะเขาไปแล้วเด้อ <laughs> กินหญ้าที่เก่าเวลาเดิมของเขาค่ะพี่ๆ อันนี้มารีแลกกันหน้าบ้านค่ะหญ้ากำลังขึ้นสวยๆเลยโดนน้ำฝนช่วงวันสองวันนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมยามเช้าพ่อลูกค่ะแดดกำลังส่องเลย วันนี้แดดมาแรงตั้งแต่7 โมงเช้าเลยค่ะพี่ๆ ตอนนี้7 โมงเช้านะคะแดดโอ้โห สำรึกกึกกึ๋ยมากเลยนะคะ <laughs> นี่พาเด็กๆมาปล่อยป่าค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องนางหน่อยซิเป็นยังไงบ้างนะ อะเลอเลอ แอบกินอ้อยยายทวดเด้อ <laughs> หญ้าตรงนี้เป็นหญ้าในสวนนะคะพี่ๆไม่มีแมลงโอ้ยขออภัยค่ะไม่มียาฆ่าแมลงไม่มียาฆ่าหญ้าอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเป็นธรรมชาติของหญ้าเกิดขึ้นตามสวนเลยนะคะเด็กๆก็จะชอบแล้วก็ เราก็มั่นใจให้เด็กๆเขากินด้วยนะคะ ปลอดสารแน่นอนค่ะพี่ๆวันนี้ตุ้ยนุ้ยติดโบเล็กน้อยค่ะ แบบกรุบกริบน่ารักมาก <laughs> โอ้ยต้นหญ้าบางมองไม่เห็นตุ้ยนุ้ยเลยค่ะพี่ๆท่านใดเห็นลูกสาวบ้างคะ โอ้ยตัวเล็กจังเลยแม่มองไม่เห็น <laughs> อันหญ้าแบบนี้นี่เขาถูกใจเขานะคะ พ่อแสนแยกวงแล้ว พ่อแสนแยกวงไปทางนี้แล้วค่ะ ทางนี้หญ้าขึ้นสวยนะคะนี่ ไปก็ไปเถอะหนูกินตรงนี้ก่อนจ้ะพ่อจ๋า ใครจะไปไหนก็ไปเถอะนะ ขอหม่ำตรงนี้ก่อนแล้วกันค่ะ โอ้โห นี่ ถูกใจเขานะคะนี่พี่ๆ ถูกใจใช่เลย นี่
แก้วแน่หมดแล้ว
อ๋อ
รีบรออยู่เลย
น้องนาง อันนี้หญ้าอะไรนี่ทำไมถูกใจแท้ละตาอ้วน ถูกใจจังเลย ว้าว <laughs> น่ารักมากค่ะพี่ๆ คนตุยดุย <laughs> คนตุยนุ้ย
พ่อ เอ้ย คนมาพืชจะไปโปร
ไป
ก่อนบนก็รบลุงดิ
คุณปู่มาแล้ว เดี๋ยวคุณปู่พาพ่อแสนเดินไปก่อนข้างหน้าค่ะ ตาแป๋วไปข้างหลัง วันนี้เราไม่พ่วงนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนระบบใหม่ค่ะพี่ๆ ไปกันแบบเรื่อยๆ แบบรถขายโอ่งนะคะ <laughs> พ่อลูกก็ต้องแบบว่าพ่วงบ้าง ไม่พ่วงบ้างนะคะ เอาลูกเล็กลูก อันใหญ่เลยเหรอ เออ เพราะว่าแต่ถ้าพ่วงตลอด ตาแป๋วก็จะไม่โตนะคะ จะไม่รู้เวลาเดินกับพ่อนะคะ เวลาไม่พ่วง เวลาเขาโตกว่านี้นะคะ ก็ต้องพ่วงบ้างไม่พ่วงบ้างเนาะ วันนี้ไม่ได้พ่วงกันนะคะ วันนี้ไปกันแบบเรื่อยๆ อ่ะ ดื้อๆ เออ ถูกใจตุยนุ้ยเลยเหรอคะ โอ้ ดูพุงน้อยๆ ยามเช้าค่ะ พุงใครแลบแต่เช้าเลย เด็กน้อยที่ไหนนะ มาแอบกินหญ้าย่าทวดนี่นะ ดูค่ะ ดูพุงเขา เอ็นดูพุง <laughs> พ่อจ๋าก็กินอยู่ทางนี้นะคะพี่ๆ โอ้ ถูกใจเขาทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ ตาอ้วน น้องนางมุดเข้าไปในเล้าไก่คุณยายแล้ว <laughs> ออกมาก่อนลูก <laughs> โอ้ยหนอ มุดเข้าเล้าไก่ไปเลยค่ะพี่ๆ <laughs> จังแม่นเนาะ โอ้ยหนอ ดูค่ะพี่ๆ ตาแป๋วตุ๊กปุ๊กมากเลยนะคะ เขาแบบ เขาตุ้ยนุ้ยนะคะพี่ๆ แล้วแม่หมั่นเขี้ยวตรงสามชั้นตรงขาจังเลย ดูค่ะ หมั่นเขี้ยวจริงๆ เลย บางทีก็อดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาตุ๊กปุ๊กนะคะพี่ๆ แล้วเราเป็นคนที่ชอบเด็กน้อยที่ตุ๊กปุ๊กด้วยนะคะ <laughs> ตุ๊กปุ๊กในที่นี้ก็คือแบบว่าจ้ำม่ำอย่างนี้นะคะ พี่ๆ นะคะ ดูค่ะ กินเก่งมากเลย ถูกใจเขามากเลยค่ะ หญ้าแบบนี้ แล้วตุ้ยนุ้ยจังเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ใครมี3-4 ชั้นเนี่ยเยอะ <laughs> จักกระเดี่ยมนะคะ มีเด็กเข้าเล้าไก่อีกแล้ว พี่กุ๊กไก่เขาจะหนีนะเนี่ย พี่กุ๊กไก่เขากลัวๆนะ โอ้ย จังแม่นถือใจเถอะเนาะ เขาอยู่ในเล้าไก่แล้ว ลูกช้างหรือว่าลูกเจี๊ยบเนี่ยทำไมน่ารักจัง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ดูเขารู้ค่ะ เขารู้ว่า พ่อจ๋าจะไปแล้วค่ะ เขาเปลี่ยนที่เลย กลัวพ่อจ๋าหนีค่ะพี่ๆเพราะว่าวันนี้ไม่ได้พ่วงนะคะ เดินไปพร้อมกัน ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ อะดึงดึงดื้อโบน่ารักมากเลย ซักมาแล้วก็เปื้อนเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้กว่าจะได้ออกจากบ้านก็ตีลังกาประมาณ80 ตลบนะคะ ก็เลยเปื้อนอีกแล้วค่ะพี่ๆ <laughs> โบนี่ซักทุกวันนะคะ โบ เพราะว่ามอมแมมทุกวันค่ะพี่ๆค่ะ ดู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 คุณปู่พาพ่อจ๋าไปแล้วนะ เออพ่อจ๋าไปแล้วเด้อพ่อจ๋าไปแล้วนะ <laughs> ดูค่ะพี่ๆยอมซะที่ไหนล่ะดูค่ะ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพ่อจ๋าเขาไปเที่ยวแล้วเด้อ มีเด็กอยู่คนนี้คนเดียวบอ เขาไม่รอนะ เขาไม่รอนะบอกก่อนนะ เขาไปหาสาวแล้วเด้อเด็กน้อยมัวแต่กินหญ้าเด้อ ไปแล้ว <laughs> ไปเลยเมื่อกี้ดูรถเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆไม่มีรถก็ให้เขาเดินไปกับพ่อเขาได้เลยนะคะ พอดีก่อนเราจะข้ามถนนเราก็ดูรถอะไรเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้พ่วงนะคะเราเดินกันไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้พ่วงก็ต้องมีตาอ้วนอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ถ้าพ่วงเนี่ย ตาอ้วนอยู่ข้างบนได้นะคะแต่ถ้าไม่ได้พ่วงเราก็ต้อง safety ทั้ง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะเพราะว่าตุ้ยนุ้ยของเราก็ค่อนข้างที่จะ เนาะ <laughs> โอเค ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะก็กลับบ้านอาบน้ำแล้วก็กินอาหารกันต่อในรอบสายๆค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้ก็เวลานี่ไงพ่อแสน เดี๋ยวน้องอุ้ยหัวสับปะรดด้วย เก็บมาทางนี้ดีกว่าค่ะ <laughs> พอดีเป็นเวลาเขากำลังกินอยู่นะคะเราแอปมาทางนี้ดีกว่า ก็เป็นกิจกรรมยามเช้าเสร็จไปแล้วนะคะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม ตอนเช้าก็พาเขาเดินกินหญ้าค่ะเดินเล่นนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่2ก็คือเตะฟุตบอลรอชมกิจกรรมที่2นะคะ กิจกรรมที่1 พากินหญ้าหน้าบ้านรีแลกซ์ เติมพลังก่อนนะคะ แล้วก็ไปเตะฟุตบอลกันเนาะพี่ๆค่ะก็วันนี้เนื่องจากอากาศร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้พาเด็กๆไปไกล ทีแรกตั้งใจว่าจะพาเขาไปเดินเล่นนะคะ ไกลไกลบ้านหน่อย แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจให้เราเท่าไหร่น้องนี้ก็ ไม่กล้าพาลูกออกไปเดินเพราะว่าอากาศมันร้อนมากจริง ๆ นี่ เราว่าเราไปเร็วแล้วนะคะ7 โมงนะคะพี่ๆ กว่าจะพ่วงอาบน้ำกันเสร็จ6 โมงกว่านี้เรา standby กันแล้วนะคะ อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวอะไรให้ลูกๆเสร็จนะคะ7 โมงได้ออกจากบ้านแดดมาเปรี้ยงปร้างอย่างในคลิปเลยนะคะ พี่ๆก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราวางแผนกันใหม่นะคะ <laughs> กลัวเด็กๆเขาเดินไปแล้วอากาศมันร้อนมากแล้วเดินกับ พื้นถนนเนี่ยเขาจะร้อนขาเขามากนะคะ เพราะว่าบริเวณ เท้าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะคะ ฝ่าเท้าเขาค่อนข้างที่จะบางก็เลยว่าเดี๋ยวรอช่วงเย็นหรือไม่ก็วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะจะได้พาเด็กๆไปเดินเล่นไกลๆบ้านหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่ๆค่ะอย่าลืมนะคะทริปนี้มี2 EP นะคะ นี่ EP ที่1เบาๆซอฟๆกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยว EP ที่2จัดเต็มกันที่ สนามฟุตบอลนะคะขอบอกไว้เลยว่าวันนี้ไม่ได้พ่วงนะคะ จะอลหวานอลเวงโครงเครงขนาดไหนมารอลุ้นกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ